น้องคอกเกอร์นะครับน้องมีเห็บหมัดเยอะเราก็เลยย้ายที่ตัดขนมาตัดในอ่างเลยนะเพราะว่าจะได้ควบคุมพื้นที่ได้ง่ายเวลาที่เห็บหมัดไต่พวกนี้เราจะได้ปัดลงแล้วก็จะได้กำจัดออกได้ง่ายขึ้นนะครับจะได้ไม่กระจายไปที่อื่นบริเวณอื่นนะครับแล้วก็ไม่ติดตัวอื่นด้วยอันนี้เป็นเคล็ดลับในการกำจัดเห็บหมัดของร้านเรานะครับเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรในการดูแลปรับสภาพผิวหนังและขนลดเห็บหมัดแล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดด้วยนะครับแล้วก็ใช้เป็นแชมพู ใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดร่วมด้วยนะครับเห็บหมัดจะได้หมดไวขึ้น นะครับ หลังจากเราตัดขนให้น้องเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กำลังแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนช่วยลดเห็บหมัดไรแล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันนะครับที่เกิดจากร่องรอยของเห็บกัดนะครับอันนี้น้องมีเห็บทั้งตัวเลยนะดูน่ากลัวมากอย่าปล่อยให้น้องมีสภาพเห็บหมัดเกาะอย่างนี้ทั้งตัวนะครับควรจะหมั่นเปิดดู ขนของน้องนะครับถ้าเป็นสุนัขขนยาวอย่างตัวนี้ขนยาวมาก่อนนะแล้วก็มีเห็บหมัดเกาะอยู่เต็มเลยควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดไว้ให้น้องนะครับจะเป็นแบบกินก็ได้แบบฉีดเข้าใต้ผิวหนังก็ได้หรือว่าแบบหยดหลังก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในการป้องกันเห็บหมัดให้กับตัวน้องสุนัขนะครับ หรือว่าไปปรึกษาสัตวแพทย์ก็ได้ว่าจะฉีดยาให้น้องนะครับสัตวแพทย์จะได้ดูปริมาณยาให้สัมพันธ์กับน้ำหนักตัวของน้องนะครับ อย่างที่2ก็คือควรจะอาบน้ำแล้วก็แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดหรือว่าใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรอย่างนี้นะครับในการที่จะลดเห็บหมัดที่เกาะอยู่บนตัวน้องให้หมดนะครับอย่างที่3คือควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่รอบๆบ้านของน้องนะครับ ของสุนัข เพราะว่าเห็บหมัดมันจะ ไต่กลับมาอีกนะครับเมื่อสุนัขกลับไปบ้านนะครับ มันจะต้องมีตัวเห็บหมัดที่ ยังไม่โตเต็มที่หรือว่ายังอยู่ในไข่นะครับมันก็จะออกมาเป็นรุ่นต่อๆไปนะเราควรจะกำจัดเห็บหมัดโดยการใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดผสมน้ำแล้วก็ราดรดบริเวณรอบๆบ้านหรือว่าใช้สเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นบริเวณรอบๆบ้านก็ได้นะครับแต่ว่าตัวสุนัขควรจะเอาตัวสุนัขออกก่อนนะเพื่อความปลอดภัยของตัวสุนัขเองนะครับ ทำ3อย่างนะครับกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขโดยการใช้แชมพูกำจัดเห็บหมัดและน้ำยากำจัดเห็บหมัดก็ได้นะครับตามฉลากยาที่แนะนำนะครับไม่ควรจะใช้ ปริมาณมากเกินไปแล้วก็2คือการใช้ยาป้องกันเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขนะครับใช้เป็นยากินก็ได้ยาหยดหลังหรือว่ายาฉีดก็ได้นะครับตามฉลากยาที่กำหนดด้วยแล้วก็ใช้การกำจัดเห็บหมัดที่อยู่รอบๆบ้านบริเวณที่สุนัขอยู่ด้วยนะครับ ทำเท่านี้เห็บหมัดก็จะหมดไปนะครับขอให้น้อง หมดเห็บหมัดไวๆนะครับไม่งั้นมันจะกระจายไปติดตัวอื่นเราอาบน้ำตัดขนอยู่บริเวณอ่างน้ำนะไม่งั้นเดี๋ยวเห็บหมัดมันจะกระจายไปเต็มร้านเรานะครับเราก็จะกำจัด ที่อยู่ บนตัวน้องอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ถ้าเห็บหมัดเยอะนะมันเสี่ยงต่อการเป็นโรคโลหิตจาง แล้วก็พยาธิในกระแสเลือดได้นะครับ อย่าให้น้องมีเห็บหมัดเยอะเกินไปครับ ขอบคุณครับ ถ้าท่านใดมีปัญหาเรื่องเห็บหมัดหรือว่าปัญหาเรื่อง ขนพันกันนะครับ ติดต่อเราได้ 0866404443 ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรจำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำยา กำจัดเห็บหมัดด้วย ถ้ายังไงสนใจแล้วทักมาคุยกันได้นะครับ ติดต่อสอบถามกันได้ครับ ขอบคุณครับ หลังจากเราอาบน้ำแล้วก็ใช้เห็บนะครับ แล้วก็เป่าขนไป นะครับ เห็บก็จะเริ่มที่จะไต่ออกไปตายนะครับ อันนี้ นะเห็บน้อยลงแล้วนะ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดครับ เราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัด แล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดด้วยนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูของเราติดต่อเข้ามาได้ครับที่ 0866404443 นะครับ เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ปรับสภาพผิวหนังแล้วก็ลดเห็บหมัดนะครับ แล้วก็เรามีน้ำยากำจัดเห็บหมัดด้วย ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนติดต่อเราเข้ามาได้ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดติดต่อเข้ามาได้ที่ 0866404443 ด้วยนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ เห็บยังค่อยๆไต่ออกมาเรื่อยๆนะครับน้องหมาจะมีเห็บเยอะนะครับ มันจะไม่ตายในทันทีนะครับ แต่มันจะค่อยๆไต่ออกไปตายเรื่อยๆนะ เวลาขนกลับอาจจะได้ใส่หลังกระบะหน่อยนะครับ อันนี้เพราะว่าเห็บมันก็จะไต่ออกไปแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเห็บมันจะโดนน้ำยาแล้วแหละ ก็จะหลุดกระจาย เต็มตัวเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ระวังเป็น โรคพยาธิในกระแสเลือดแล้วก็โรคโลหิตจางนะครับ ควรจะพาน้องไปตรวจสุขภาพนะครับ ที่เราเปิดเหงือกดูนี้เพราะว่าจะได้ดูภาวะการของตัวน้องนะครับ ว่ามีเหงือกซีดไหมเริ่มเป็นภาวะโลหิตจางแล้วหรือยังนะครับ ควรจะพาน้องไปตรวจสุขภาพหน่อยนะครับ